อิงอิง อิงณภัสร์กอดแม่ โลกทั้งใบของหนู โพสต์ระบาย ขอโทษมีอะไรไม่เคยบอก สงสารแม่สวมกอดระบายความในใจ ขอโทษมีอะไรไม่เคยบอก สาวอิงอิง อิงณภัสร์นั้นโพสต์ภาพสวมกอดคุณแม่พร้อมกับเผยว่า ถ้านอนเวลาง่วงแต่เด็กจนโตไม่เคยเปลี่ยน สงสารแม่ขาคงชา ขอโทษนะแม่ที่หลังๆหนูมีอะไรไม่เคยบอกแม่ ทั้งที่แม่เป็นโลกทั้งใบของหนู หนูรักแม่นะ แฮชแท็ก อิงอิง แฮชแท็ก อิงอิง อิงณภัสร์ พร้อมกับทั้งเข้าไปตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตอาทิบอกว่าคิดว่าเหน็บกินแม่ไหม ขณะที่ชาวเน็ตนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์คิดว่าน่าจะผ่านจุดที่แย่ๆที่สุดในชีวิตมาแล้ว จากนี้จะเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะ ส่วนอีกคอมเมนต์ครับก็บอกว่าน่ารัก ตอนแรกที่เคยเห็นข่าวก็งงทำไมแม่เสียงดุดัน แต่พอเวลาผ่านไปมาคิดดู วันนั้นแม่ไม่ผิดเลยที่พูดแบบนั้นเพราะลูกใครใครก็รักจริงๆเหรอเนาะ ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ซึ้งๆน่ารักน่ารักของสาวอิงอิง อิงณภัสร์ครับเข้าสวมกอดคุณแม่ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ